ปกตินี่เวลาใส่แว่นนี่ต้องทิ่มตาก่อน สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ ผมน้าโรจน์นะครับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศ 75 ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ จะมาแนะนำคัน light jig นะครับคัน light jig ที่เป็น spinning นะเพราะว่าถ้าเป็น bait นี่เรามีไดว่าแล้วใช่ไหม เทพๆเลยไม่ถึง 2,000 อยู่แล้วอันนั้นไดว่านี่ขายดีมากมี weight 3 4 5 นะทีนี้ชาว spinning ก็น้อยใจว่าไอ้กูเล่น spinning แล้วไม่มีตกอะไรอย่างเงี้ยนะ หามาให้แล้วหามาให้แล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาแนะนำให้รู้จักกับคัน spinning light jig 1รุ่นนะถูกด้วย เดี๋ยวบอกราคาให้ตอนท้ายๆนะฮะมันคือ อะไรมันคือรุ่นอะไรมันคือรุ่นอะไรวะแป๊บนึง ไม่เลยนะครับ โอ้โห สีสันเป็นไงเป็นไง เป็นไง นะฮะ บาโบซ่าครับ เอ๊ะชื่อเหมือน กัปตันในเรื่องหนังเรื่องหนึ่งเลยนะ เรื่องตุ๊ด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 เนี่ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกนะ อ้าวนะครับถามว่าทำไมมันถึงมี3สีล่ะครับน้าโรจน์ เพราะว่ามันมี3 weight ครับ ได้อะไรไหมเนี่ยทำอย่างเงี้ย รู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่องลูกค้าบอกไม่รู้เรื่องอ่ะ มันจะมี weight อะไรบ้างล่ะ นะครับก็จะมีพูดง่ายๆว่าเป็น P1 P2 P3 นี่แหละเอาแบบภาษาเข้าใจง่ายๆนะ P1 นะครับ เขาก็ jig อยู่ประมาณระดับ 40-60 กรัมน้ำหนักเหยื่อนะแล้วก็ PE2 ก็ประมาณ 60-80 กรัมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ PE3 ก็ อยู่ประมาณ100 กรัมเนาะ ความยาวนะครับก็6 ฟุต 3 ท่อนเดียวนี่แหละ นะรหัสมัน631เนี่ยท่อนเดียว อ้าวและของใครสีอะไรล่ะนะครับเริ่มจาก PE 1ก่อนแล้วกัน นะครับอย่าลืมนะ weebass Barbosa ดูปาก นะโลนะทำไมต้องดูปากด้วย Barbosa นะครับออกเสียงผิดคิดค่าปรับด้วยอ่ะ นะ weight PE 1อ่ะที่หาย1อยู่ไหนวะ อ้าว1อยู่อันนี้ เขาบอกว่านะผมใช้ light jig นะผมใช้ jig แค่เหยื่อ40-50 กรัม ผมต้องใช้ PE 1ใช่ไหมใช่แต่ผมไม่ชอบสีฟ้า ผมไม่ชอบสีฟ้า ไม่ชอบไม่ต้องซื้อครับจบ เพราะว่ามันเป็นสีฟ้าครับอ่ะมาดูนะฮะวางไกด์ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8วางไกด์8ตัวท่อนเดียว6 ฟุต 3น้ำหนักเบามาก โอ้โหมันเป็น light jig ที่แบบน้ำหนักเบา อ่ะเดี๋ยวผมจับคันแบบนี้แล้วกันให้นักคุณก็กดลงมานะ นี่ผมจะได้ action อย่างนี้ให้ดูเลยนะ กล้องเห็นไหมเนี่ย นะอันนี้ไม่ได้งัดรุนแรงอะไรมากมายหรอกเพราะว่า ผมรู้อยู่แล้วแหละคันพวกนี้มันเหนียวอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันกินกันที่ power lift นะแต่เราไม่สามารถที่จะแสดงให้เห็น power lift ได้นะครับว่า มัน power lift มันสูงขนาดไหนท่านต้องมางัดเองครับนะแต่สำหรับท่านที่อยู่ไกลผมไปงัดไม่ได้ทำไง ก็ให้นรกงัดให้แล้วกันนะงัดให้ดูแล้วนะ อ่ะอันนี้นะฮะ Barbosa PE 1 Spinning Light Jigging เจ๋งๆเลยนะสีฟ้า ต่อไป P2 สีอะไรมาลุ้นกัน ใครปิดไฟวะเนี่ย PE 2นะครับ Spinning Light Jig เหมือนกัน นะฮะ weebass Barbosa นะครับ PE 2สีม่วงนะครับ นะผมอยากได้ PE 2แต่ผมไม่อยากได้สีม่วงทำไงครับ เหมือนเดิมครับไม่ต้องซื้อ พูดยังไงวะ สีม่วงก็สวยโถอ้าวมาลองดูนะฮะวางไกด์เหมือนเท่าตัวเมื่อกี้แหละ PE 2จะเป็นยังไงล่ะมันก็จะ ความนุ่มมันก็จะแบบอีกอารมณ์หนึ่ง บึ๋งบังขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเวทเหยื่อมันเพิ่มขึ้นมา นะครับเหนียวว่าเหนียวแน่คัน light jig อะผมบอกให้ยี่ห้อนี้ไม่ธรรมดาหรอกนะครับ เจ๋งๆเลย6 ฟุต 3ท่อนเดียวนะใครอยากได้2ท่อนไม่มีนะ ต้องไปรอดูรีวิวรุ่นอื่นนะครับไป สุดท้ายเป็น light jig weight PE 3ก็เหยื่อที่มีน้ำหนักหน่อยแล้วกันประมาณ80 กรัม90 กรัม100 กรัม110 กรัมอะไรเงี้ยได้ นะสีเขียวครับ ผมไปดูดวงมาเนี่ยหมอดูเขาบอกว่าใช้สีเขียวเนี่ยปาล์มจะไม่ค่อยกินนะเป็นอัปมงคลกาลกินีชีวิตเพราะว่าผมเกิดวันเสาร์ไม่ถูกกับสีเขียว นะฮะก็ไม่ต้องซื้อนะครับเรื่องมากขนาดนี้นะ <laughs> ไป PE 3 เห็นไหมเห็นไหมมันก็จะ บึงบังขึ้นมาอีกนะฮะ ส่วนแรงดีดเป็นยังไงเนี่ยแรงยกเป็นยังไงหรือเขาเรียกว่า power lift นะฮะ ต้องมาลองงัดเองครับนะฮะถึงจะรู้แต่ว่าให้ผม test ได้เห็นเนี่ย มันคือ action ของ blank นะคุณลงแบบนี้ นะครับมาราคานะครับทั้ง P1 ทั้ง P2 P3 เลยราคาเท่ากันใช่ไหม นะครับฟังราคาอย่าตกใจนะ ลืมอีกแล้วเท่าไหร่วะ <laughs> ทำไมวันนี้คุณลืมบ่อยมาก 1,750 บาท 1,750 บาทเท่านั้นครับ3 weight เลยนะนี่สินค้าของดีมีน้อยรีบๆโทรมานะจ๊ะไม่ต้องโทรก็ได้นี่ไปตาม ID Line ที่ขึ้นมาให้นะฮะ สำหรับใน Facebook ก็ inbox เข้าไปเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับบาโบซ่านะฮะแล้วก็ท่านที่ติดตาม YouTube อยู่ ขอบคุณมากเลยนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ยอด subscribe เยอะไม่ยังไม่ sub เลย sub เลยสับให้หมดเลยนะทั้งตะคงตะไคร้ใบมะกรูดข่าขิงอะไรแล้วแต่ วันนี้ผมไปก่อนคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรนะฮะลืมกดติดตามด้วยนะครับทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะสำหรับคนที่จะออกทะเลแล้วไป light jig แบบใช้รอก spinning ราคา ไม่แพงเลยนะครับส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดจะให้ส่งก็ นะค่าส่งใส่ท่อแป๊บ PVC เหมือนเดิมเนาะ280 บาท ส่งเอกชนให้ นะครับอ่ะไปแล้ววันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ประชาอุทิศ 75 ทุ่งครุกรุงเทพคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรเสื้อผ้าหน้าผมรอกคันสายเหยื่ออุปกรณ์ accessory อะไรพวกนี้นะครับหรือดูอุปกรณ์ย้อนหลังดูรีวิวย้อนหลังก็กดถังหลอยไปเลย นะกดถอยไปเรื่อยๆนะฮะมีคลิป หลายร้อยเลยนะ ไปแล้วสวัสดีครับ แล้วก่อนไปทิมตายทิ้ง